ครับต่อนะครับ จากเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า cache จะ miss อีก ดังนั้นเราจึง copy คำสั่งนี้ไปวางไว้ใน cache นะครับ แล้วเราก็ส่งคำสั่งนี้ไปให้ ซี พี ยู ด้วยในเวลาเดียวกัน โอเคนะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะไป fetch คำสั่งถัดไปนะครับ ก็คือ พี ซี เท่ากับ พี ซี บวก สี่ นะลักษณะเดียวกันก็คือก่อนหน้านี้นะครับ address ที่ ศูนย์ศูนย์แปด นะครับนะคือ map มาบงบน map มาลงบน cache ตำแหน่งนี้ ซึ่งยังว่างเปล่านะครับ ในลักษณะเดียวกันก็คือหน่วยความจำที่ ศูนย์สองแปด ก็จะ map มาลงบน cache ตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็ miss อีก เราก็ copy มาแล้วก็ส่งไปให้ ซี พี ยู นะก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะโดยผมจะไปที่สไลด์ที่ ยี่สิบ ต่อเลยนะครับอ่ะโดยที่เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อเรา execute คำสั่ง บี แอล เห็นไหมครับ ก็คือตำแหน่งที่ ศูนย์ศูนย์แปด แล้วคำสั่งถัดไปก็คือตำแหน่งที่ ศูนย์สามศูนย์ นะเพราะว่าเราจะกระโดดมาที่ฟังก์ชันชื่อว่า adder นะครับ ซึ่งตรงกับ address ที่ ศูนย์สามศูนย์ นะก็ลักษณะเดียวกันก็คือตำแหน่งที่ ศูนย์สามศูนย์ ก่อนหน้านี้ยังว่างอยู่นะครับ หมายถึง cache ที่จะรองรับ address ที่ ศูนย์สามศูนย์ ยังว่างอยู่นั้นก็เกิดอาการ miss อีกแล้วนะครับ ก็ copy ไปแล้วก็ส่งไปให้ ซี พี ยู ไปพร้อมกันนะหลังจากนั้น ที ซี เท่ากับ พี ซี บวก สี่ ก็จะเป็น ศูนย์สามสี่ นะ เดี๋ยวเราจะไปสไลด์รูปย่อยอันถัดไป โอเคนะ พี ซี ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า Memory ตำแหน่งที่ ศูนย์สามสี่ ก็จะถูก map มาลงบน cache ตำแหน่งนี้ ซึ่งยังว่างอยู่ เพราะฉะนั้นก็เกิดอาการ miss เหมือนเดิมนะครับ เราก็ส่งคำสั่งนี้ไปพักไว้ใน cache เห็นไหมครับ แล้วเราก็ส่งไปให้ ซี พี ยู ไปพร้อมกันนะลักษณะเดียวกันก็คือเกิดอะไรขึ้น พี ซี ก็ย้ายกระโดดกลับมาที่ตำแหน่งที่ แอล อาร์ เก็บเอาไว้นะครับ ก็คือตำแหน่งที่ ศูนย์ศูนย์สี่ ตรงนี้นะถ้าเราย้อนกลับไปดูในสไลด์ก่อนหน้า เราก็จะพบว่าอะไรครับ ศูนย์ศูนย์สี่ ก็ยังว่างอยู่ เพราะฉะนั้นก็ miss อีกแล้วนะครับ miss อีกแล้วนะโอเค เราก็ copy มาไว้ที่ตำแหน่งนี้เช่นกัน หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ พี ซี เท่ากับ พี ซี บวกสี่ พี ซี ก็ย้ายมาทำงานที่ address ศูนย์หนึ่งศูนย์ เราก็จะกลับไปดูละว่า เอ้า memory ตำแหน่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ จะถูก map มาลงบน cache ตำแหน่งนี้ ซึ่งเคยมีคำสั่ง add อาร์ ศูนย์ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งเคยมีคำ address คำสั่ง add อาร์ ศูนย์ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อยู่นี้ เพราะฉะนั้นเกิดอาการอะไรอีกครับ miss อีกแล้วนะครับ miss อีกแล้ว เพราะฉะนั้นคำสั่งนี้จึงต้องถูก copy ไปแทนที่ เห็นไหมครับ ไปแทนที่ตำแหน่งเดียวกันใน cache กลายเป็น cache ตำแหน่งนี้เก็บคำสั่ง B L T loop โอเคนะครับ เก็บคำสั่ง B L T loop นะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงหรือไม่เป็นจริง อ่า ดูนะครับ ถ้าเงื่อนไขในเราเก็บไว้ให้พวกนักศึกษาคิดเองนะครับว่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็คือ พี ซี จะย้ายมาที่ตำแหน่งนี้ เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าพวกคุณจำได้ตรงนี้ก็คือตรงกับ label ที่ชื่อว่า loop นะแต่ถ้าตำแหน่งนี้ แต่โทษ แต่ถ้าเงื่อนไขนี้ไม่เป็นจริงนะครับ บี แอล ที ไม่เป็นจริง พี ซี จะชี้ไปที่ไหนครับ พี ซี จะชี้มาที่ตำแหน่ง พี ซี เท่ากับ พี ซี บวกสี่นะก็เสร็จสิ้นการทำงานของอสไลด์ชุดนี้นะครับ เราก็จะเห็นการทำงานของ Direct Map Cache นะเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า อ๋อ ถ้าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงเนี่ย ก็จะเกิดการวนลูป เพราะฉะนั้นคำสั่งที่อยู่ใน cache ก็ทำไมครับ ก็จะมีประโยชน์ในรอบถัดไป โอเคไหมครับ ก็จะมีประโยชน์ในรอบถัดไปนะ โอเคครับ